เหมือนศาสตราจารย์สเนปเลย
อันนี้ดีกว่า
ปรุงยาแล้ว
แล้วเทอย่างนี้เข้าไปเลยเหรอฮะ
ค่ะ เอาตัวนี้ค่ะ เอาในที่บีกเกอร์ใช่
เขาก็แบ่งในบีกเกอร์ให้แล้ว
หรือว่าอันนี้เอาไว้แบบ
ผมใช้นี่บีบขึ้นมาป่ะฮะ
Base ผมเป็น white rose เร่งต้องอยู่ในห้องมันต้องเร่งหน่อย
ฮะ
มันเข้าห้องมาแล้วแบบมันได้เลยอ่ะ
นิดนึง
สูตรแบบสูตรเย้ายวนเหรอ
สูตรเย้ายวน
เดี๋ยวผสมเสร็จเดี๋ยวจะให้น้องๆช่วยกันโหวตว่าชอบของใครมาก
อันนี้10ใช่ไหม
ต้อง blind taste นะ ห้ามรู้ว่าอะไรของใครนะ
เดี๋ยววันนี้ test กัน
แล้วจำไว้นะลูกว่าเอาบีกเกอร์ไหนนะ
ทำหน้าดี
น้องทำหน้าอีว่ะ
อันนี้เหมือนเลย
ใช่ไหม
เหมือนน้ำหอมเหรอ
รสเหมือนแอลกอฮอล์เลย ก็แอลกอฮอล์ไงลูก
เทแอลกอฮอล์ไปตั้งอาจารย์เทไปตั้งเยอะ
กลิ่นเหมือนอะไรล่ะลูก เอาล่ะอันไหนของใครอ่ะ
อันนี้ของพี่โบ
อันนี้ของผม
พี่เผือกและพี่อาร์ตค่ะ พี่โบชนะไปค่ะ
พี่เผือก
พี่เผือกชนะไป
ชนะว่ะ
อ้าวแต่ที่แรกพี่เผือกบอกเหมือนน้ำยาล้างจาน
ไม่เหรอ
แต่ไม่รู้สึก
เนาะไม่เห็นไหมล่ะ
ได้6คนน่ะ
ใช่ไง
คุณขายได้6คนแล้ว
ใช่
ผมขายได้4
ไออาร์ตอ่ะ
ไออาร์ตไปทำอย่างอื่นแล้วกัน ไปกันคิ้วไปกันคิ้ว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าถือว่าเป็นการเรียนการสอนที่สนุกนะมันได้ลงมือทำจริง
เราดี